ความแตกต่างระหว่างเส้นผมของคนไทยหรือคนเอเชีย เมื่อเทียบกับของคนคอเคเชียน ก็คือฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกันเนี่ยครับมีความแตกต่างยังไงนะครับ ข้อแรกนะครับคือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมในคนเอเชียเนี่ยจะมีความใหญ่กว่า นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมของคนเอเชียเนี่ยจะมีความใหญ่กว่า โดยเส้นผ่านศูนย์กลางจะมีขนาดประมาณสัก หนึ่งร้อย ไมครอน เมื่อเทียบกับของฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ไมครอนนะครับ โดยของคนเอเชียเนี่ยจะมีลักษณะของกราฟผมเนี่ยในหนึ่งกราฟเนี่ยอาจจะมีเส้นผมอยู่ หนึ่งถึงสาม เส้น เมื่อเทียบกับของในของคนยุโรปเนี่ยจะมีเส้นผมอยู่ หนึ่งถึงห้า เส้นนะครับ ซึ่งของคนยุโรปเนี่ยจะมีจำนวนเส้นผมต่อหนึ่งกราฟเนี่ยมากกว่า และมีความหนาแน่นของกราฟผมเนี่ยมากกว่าในพื้นที่เท่ากัน เวลาที่เราได้เส้นผมออกมาแล้วเนี่ยมาตัดขวางเนี่ยของคนเอเชียกับของยุโรปเนี่ยพอตัดขวางปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นวงกลมเหมือนกัน เมื่อเทียบกับของคนแอฟริกันเวลาตัดขวางเนี่ยจะเป็นลักษณะของวงรี แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยลักษณะของโครงหน้าของแต่ละเชื้อชาติเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นการดีไซน์ hairline หรือว่าดีไซน์แนวผมด้านหน้าสุดเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับ เราก็จะต้องดีไซน์ให้เหมาะกับโครงหน้าของแต่ละบุคคลนะครับ